เออสวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ เอ่อขณะนี้กำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ กำลังเดินจะเดินทางเข้ากรุงเทพขณะนี้อยู่ที่ สนามบินท่าอากาศยาน อ่าสกลนครนะครับอ่า ก็ ก็เดี๋ยวขอโชว์ <laughs> ขอตัวเองหน่อยครับนี่ขณะนี้อยู่ที่ ท่าอากาศยาน อ่าสกลนครนะครับสกลนคร นะครับก็ เดี๋ยวจะเดินทางเข้ากรุงเทพ เพื่อ ไปหาหมอนะครับไปหาหมอ ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ แล้วก็จะ อยู่ที่กรุงเทพ สักระยะหนึ่งนะครับสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ สักระยะหนึ่ง นะครับ อ่าก็ขณะนี้ถึงสนามบินแล้วเช็ค เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับเช็คอินเรียบร้อยแล้ว อ่า ก็หลานสาวหลานสาวขับรถมาส่งนะครับขับรถมาส่ง อ่าหายใจ หายใจให้คอไม่ค่อยออก <laughs> อ่าก็ ก็เป็นแบบนี้แหละครับ ดูบริเวณท่าอากาศยานนะครับท่าอากาศยาน มีผู้มาใช้บริการเยอะมากรถจอดเต็ม ที่จอดรถไม่ค่อยจะมีนะครับไม่ค่อยจะมี นะครับก็ ก็ เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนี้ เราสามารถขับรถมาจอดทิ้งไว้เลยเดี๋ยวนี้โอกาสจะทิ้งทิ้งไว้คงไม่มีเมื่อก่อนนี้ผมจะเข้ากรุงเทพปุ๊บเนี่ย ผมก็ขับรถ มาจอดไว้ที่นี่ปุ๊บ แล้วก็ไปสามวันสี่วันก็กลับมาก็ขับรถกลับบ้าน เดี๋ยวนี้มันมันหาที่จอดไม่ได้ที่จอด ก็พอจะมีอยู่หรอกแต่หาที่จอดที่เหมาะสมไม่ได้ นะครับต้องไปจอดไกลนู่น ก็ไม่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 ได้ ไม่ได้ไม่ได้ น่าดูเท่าไหร่นะครับไม่ได้นะน่าดูเท่าไหร่ นะครับ ก็ก็ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนะครับจะเข้าไปข้างใน นะครับเข้าไปข้างใน ตอนนี้ยังอยู่ข้างนอกแต่เข้าไปเช็คอินแล้วเรียบร้อยแต่ที่จริงเช็คเรื่องเช็คอินเนี่ย เราเราเรา เราเช็คมาจาก บ้านแล้วนะครับเราเช็คไป จากบ้านแล้วได้ตั๋วมาแล้วเรียบร้อย นะครับได้ตั๋วมาแล้วเรียบร้อย นะครับ ได้ตั๋วมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นะครับได้ตั๋วมาแล้วเรียบร้อย นะครับนี่ อ่า ได้สิบ อ่า ได้ที่นั่ง สิบห้า เจ นะครับ สิบห้า เจ เที่ยว อ่า เที่ยวบินที่ อ่า เที่ยว เที่ยวบินที่ ดี ดี สามหกหนึ่ง นะครับ อ่า อ่า เครื่องจะออก วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็ ก็ อ่า ก็เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ รอ รอจะเข้า จะขึ้นเครื่องเท่านั้นนะครับ จะขึ้นเครื่องเท่านั้น นะครับ แต่เดี๋ยวนี้มีผู้มาใช้บริการเยอะมากนะครับ มีผู้มาใช้บริการสนามบินนี่เยอะมากนะครับ เยอะมาก เออสนามบินก็ได้ปรับปรุง สนามบินก็ได้ปรับปรุงอ่า อ่าสนามอ่า ท่าอากาศยานได้ได้ร่วมนะครับข้อนี้จะมี จะมี ทางเดินรถสองแถวถ้าเราไม่มีรถมา ก็จะมี บริการรถสองแถวนะครับ มาถึงท่าอากาศยานนี่ เที่ยวที่หนึ่งเวลา เที่ยวที่หนึ่งเวลา แปดจุด สี่ศูนย์ นะครับขาเข้านะครับ แปดจุดสี่ศูนย์ เที่ยวที่สอง เก้า ศูนย์ เก้าจุดสามห้า เที่ยวที่สาม สิบสี่จุดหนึ่งห้า เที่ยวที่สี่ ยี่สิบจุดหนึ่งศูนย์นะครับ เวลา ขาออกนะครับขาออก เอ่อเที่ยวที่หนึ่ง เจ็ดจุดสี่ห้า เที่ยวที่สอง แปดจุดสี่ห้า เที่ยวที่สาม สิบสามจุดสามศูนย์ เที่ยวที่สี่ ยี่สิบจุดสามศูนย์ อันนี้หมายถึงว่า ตารางเส้นทาง ท่าแร่ ท่าอากาศยานสถานีขนส่ง ผู้โดยสารจังหวัดสกลนครนะครับ เราเรามาถึง เรานั่งรถ ประจำทาง มาถึงท่าอากาศมาถึง สถานีขนส่ง ที่สกลนครก็จะมีรถ สองแถวมาบริการมาส่งถึงนี่นะครับก็ก็สะดวกสะดวกสบายนะครับไม่จำเป็นต้องขับรถมาก็ได้ถ้าเราไม่มี ขนของมานะครับแล้วถ้าเราไม่ขนของมานะครับก็ ก็ ดูความโอโถงของ ของท่าอากาศนะครับท่าอากาศยาน อ่าก็ก็ มีอะไรที่ดีๆเยอะนะครับ
โปรดทราบ ท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง กรุณาเตรียมความพร้อมที่ห้องพักผู้โดยสารขาออก และเผื่อเวลาในการตรวจสัมภาระ
อ่า
ก่อนรอขึ้นเครื่องค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ เรียกขึ้นเครื่องแล้ว นะครับเรียกขึ้น
Attention please, passengers bound for Don Mueang International Airport.
ครับ
Please proceed to the departure lounge for security check and prepare for your flight. Thank you.
นี่คือภายในของท่าอากาศยานสกลนครนะครับ ก็ ก็สวยงาม สวยงามนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็มาเที่ยวสกลนครนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอลงคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ